สวัสดีครับ ขึ้น อี เก้าห้า เครื่องซักผ้าTOSHIBA การซ่อมต้องใส่รองเท้า เพราะอันตรายอาจถึงชีวิต อาการขึ้น อี เก้าห้า ของเครื่องซักผ้าTOSHIBAรุ่น เอ ดับเบิลยู เอส ดี หนึ่งหกศูนย์ เอส ที ขึ้น อี เก้าห้า Pressure Error อี เก้าห้า หมายถึง Pressure Error หมายถึง Pressure มีปัญหา Pressure ทำหน้าที่อะไร Pressure ก็เป็นตัวสร้างความถี่ไปบอก MCU ขณะไม่มีน้ำในถัง Pressure จะมีความถี่สูง เมื่อน้ำเข้าไปในถัง ก็จะมีแรงดันผ่านสาย Pressure ไปกดยางไดอะแฟรมภายในตัว Pressure กดแกนเฟอร์ไรต์เข้าไปในขดลวด ภายในตัว Pressure ยิ่งมีน้ำมากเท่าไหร่ ยางไดอะแฟรมก็จะดันแกนเฟอร์ไรต์เข้าไปในขดลวดมากขึ้นเท่านั้น เมื่อแกนเฟอร์ไรต์เข้าไปในขดลวดมาก ความถี่ก็จะต่ำลงตามไปด้วย เมื่อความถี่ต่ำลงจนถึงจุดจุดหนึ่ง MCU จะทำการตรวจจับความถี่ที่ตัว Pressure เมื่อความถี่ต่ำลงจนถึงจุดที่นักโปรแกรมเมอร์เขียนไว้ MCU ก็จะเข้าใจว่าน้ำได้ระดับแล้ว ก็จะหยุดไฟไปที่วาล์วน้ำทำให้วาล์วน้ำหยุดทำงาน และสั่งไฟไปที่มอเตอร์ทำให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อทำการซักต่อไปนั่นเอง ดังนั้นถ้าไม่มีความถี่ เครื่องก็ไม่สามารถทำงานใดๆได้ ขั้นตอนการตรวจซ่อม หนึ่ง ให้เคลียร์โค้ด Error ก่อน โดยการกดปุ่ม On เพื่อเปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่มนับจากทางซ้ายมือ ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สาม ปุ่มที่หก ให้กดสามปุ่มนี้พร้อมกัน ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สาม ปุ่มที่หก กดพร้อมกัน แล้วแช่ไว้จนกว่าจะมีเสียงร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ด เมื่อมีเสียงร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วก็แสดงว่าการเคลียร์โค้ดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่ม Off เพื่อปิดเครื่อง แล้วกดปุ่ม On เพื่อเปิดเครื่องอีกครั้ง เครื่องก็จะไม่ร้องติ๊ดติ๊ดอีกแล้ว สาเหตุที่เกิดการ Error อาจเกิดจากแรงไฟตก กระชาก หรือกระตุก ทำให้หน่วยความจำจำค่า Error ไว้ ถ้ากดแล้วไม่ร้องติ๊ดติ๊ดให้โทรถามบริษัทTOSHIBAเพื่อขอวิธีการเคลียร์โค้ดของรุ่นนั้นๆ สอง ถ้าเคลียร์แล้วยังไม่หาย คือกดปุ่ม On เพียงปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มอื่นใดๆ รอประมาณ สาม วินาที ถ้ายังร้องติ๊ดๆ ขึ้น อี เก้าห้า อีก ก็แสดงว่า Pressure มีปัญหา ส่วนใหญ่หนูจะกัดสายไฟ Pressure ขาดหรือแจ็คสกปรก ให้ใช้น้ำมันจักรหรือน้ำมันโซแนกฉีดทำความสะอาดแจ็ค โดยดึงเข้าออกประมาณ สามสิบ ครั้งเพื่อให้สะอาด ถ้าทำแล้วไม่หาย ก็ Pressure เสียนั่นเอง ส่วนใหญ่ Pressure ก็จะเสียยากนะครับ นี่ก็คือตัว Pressure ของTOSHIBA เขาจะใช้สายสี เอ่อ เขาจะใช้สายสีอะไรครับ สายสีส้มกับสายสีชมพูนะครับ นี่คือตัว Pressure นะครับ แล้วอันนี้สายยางนี่ก็คือสายแรงดันนะครับ จากน้ำในถัง จะดันเข้ามา แล้วก็ดันเข้ามาในตัว pressure แล้วดันยางไดอะแฟรมภายในตัว pressure นะครับ ให้ดันแกนเฟอร์ไรต์นะครับ เข้าไปในขดลวดนะครับ ขดลวดจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อดันเข้ามาก็จะความถี่ต่ำลงมากเท่านั้นครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวปรับ ถ้าปรับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนให้มันลงไป ถ้าหมุนลงไปเราจะได้น้ำเยอะขึ้น แต่ถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมา ก็จะได้น้ำที่ลดลง คือน็อตกับน้ำจะตรงกันข้ามกันครับ ถ้าเกิดอาการน้ำหด ก็แสดงว่าน็อตตัวนี้คลายตัวออกมานะครับ คือกาวที่ติดไว้มันจะหมดสภาพ มันก็จะค่อยๆคลายออกมา เนื่องจากเวลาปั่นแห้งมันจะสั่นๆๆทำให้มันค่อยๆคลายออกมา เมื่อคลายออกมาถึงจุดจุดหนึ่ง น้ำจะลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด เราก็มาทำการปรับตรงนี้ลงไป การปรับจะต้องปรับ ปรับเสร็จแล้วเราจะต้อง off เครื่องมัน คือปิดเครื่องไปเลย จากนั้นก็มากด on แล้วลองซักให้จบรอบเลยนะครับ ถ้าน้ำได้ระดับแล้ว ก็จึงค่อยเอาซิลิโคนมาฉีดใส่ตรงนี้เพื่อกันเคลื่อนนะครับ ถ้าปรับแล้วเราไม่ได้กด off ไป คือตอนปรับมันได้ ได้ระดับน้ำดี แต่พอกด off ไปแล้วมากด on ใหม่ครั้ง ระดับระดับน้ำจะไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการรีเซ็ตเครื่องโดยการกด off ก่อน แล้วจึงค่อยกด on แล้วดูระดับน้ำว่าซักจนจบรอบโปรแกรมเลยว่าใช้ได้หรือไม่ จากนั้นจึงค่อยฉีดซิลิโคนลงไป ไม่งั้นจะทำให้ระดับระดับน้ำอาจจะผิดพลาดได้ครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ